ยิงได้ยิงได้ยิงได้
ลงแล้วจังหวะนี้เหมือนลงกันแล้วครับ มันลงแล้วไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อุ้ยเหมือนโจรได้ศพแล้วอุ้ยเอ็มดีล้วงข้างหลัง ยังไงหนุ่มคนนี้เหมือนมาเอาไอ้หนุ่มหัวแดงและอุ้ยเมไหมไม่เมไม่เม เหมือนเอ็มดีดูค่อนข้างบาง
ดูศพเพื่อนได้ดูศพเพื่อน
อุ้ยเอ็มดีเหมือนบางนะเหมือนบางนะเอาตอนอยู่ตรงนู้นเยอะตรงนู้นเยอะ เมกะโฟนเว้ยเมกะโฟนเว้ยเมกะโฟนสองอันเว้ย
กลับไปดิกลับไปกลับไปเลยกลับไปกลับไปเลยเว้ยไหวเว้ยข้างในสมองด้วยใจเย็นเว้ยใจเย็นด้วยกลับไปแล้วใจเย็นไปช่วยกันไปด้วยส่งด้วยส่งด้วยไหวแล้วเว้ยไหวแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกลับมาก่อนดิมาก่อนมาก่อนเฮ้ยไอ้เพิ่มกลับมาเติมกลางไฟหน่อยกลับมาเติมกลางไฟหน่อยเพิ่มเติมกลางไฟหน่อยเติมกลางไฟหน่อยเพิ่มเติมกลางไฟหน่อยเอ็มดีเติมกลางไฟหน่อย ช่วยขึ้นมาเด้ช่วยขึ้นมาเด้ช่วยขึ้นมาช่วยขึ้นมาช่วยขึ้นมาไหวแล้วไหวแล้ว
SMD กับโจร
กลับไปกลับไปเลยกลับไปกลับไปเลยใจเย็นใจเย็นเพื่อนคือแล้วเพื่อนคือแล้วคือแล้ว
แคบคือแบบ ไฟกว้าง
คือแล้วเพื่อนคือแล้วคือแล้วคือแล้วนะคือแล้วนะเอ็มดีเอ็มดีมันคือแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็นกลับเลยกลับไปเลยเล่นกลับไปไว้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 
ฮัลโหลเอ้ยฮัลโหลเอ็มเดียวสว่าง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 เดียวเล่นไม่ดีเล่นไม่ดี คุยอะไรเหี้ยฟรีสัตว์เหี้ยสมองเนี่ยเอาสมองเนี่ยเอ็มดีช่วยกลางไฟด้วยช่วยกลางไฟฟังกูช่วยกลางไฟแล้วสมองเนี่ยช่วยกลางไฟ ช่วยกลาง ฟังกู ปีชมมันปีชมมันมันชุบเยอะมากมันชุบตายสัตว์เหี้ยจ่อเหี้ย
มึงกลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย
ไม่ได้กลับไปสัตว์กลับจะคืนแล้วกลับจะคืนแล้วปีชมปีชมสมองปีชมแล้วสมองเนี่ย
ใครอะไรสมองด้วย
ปีชมสมองฟังกูปีชมแล้วสมอง
มึงไปแล้วมึงไป
อย่าไปอย่าไปเลยมีเดียเลยมีเยอะฟังกูเลยมีเยอะเลยมีเยอะนะเหี้ยกลับไปเลยไม่ได้เยอะมากสัตว์
ไม่ได้มึงคือแล้ว
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะสมองเยอะเอาสมองไอ้สัตว์สมอง
ไอ้สัตว์ ชุบวันนี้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 สัตว์ชุบวันนี้
ไม่ได้บัฟไม่ได้บัฟรุนแรงนะไม่ได้บัฟรุนแรงขนาดนะ
กูตายกูตาย
เขาไม่ได้บัฟรุนแรงกันเลยนะมีคอไฟเสียงดังเดียว
เฮ้ยเสียงยามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อนเฮ้ยเอามันก่อน
เจเบรกตรงนี้ให้หน่อยเจเบรกตรงนี้หน่อยถือปืนเบรกตรงนี้คนนึงถือปืนเล่นเบรกตรงนี้คนนึง
เป็นไม่ดีเป็นไม่ดีคือแล้วเป็นไม่แล้ว
ตรงนี้ยังต้าสองคนถือปืนเบรกคนนึง
คุยอะไรมีเน
จอกไอเด็กเหี้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้
เออว่ะกักโซมันไกลจริงยูจิน
เดมเดมเดมเล่นเลย เฮ้ยเอาศพออกมาหน่อย เดมเดมสั่งเพื่อน
ยัง
คุยเลย
อุ้มศพมาเพื่อนอุ้มศพมาเพื่อน
มีเนมคุยอะไร
เมืองบน
แก๊งใหญ่
ไหนสบองไหนไปทีน้องไปทียิงไปทียิง
เหมือน SMD จะกลืนแล้วอ่ะ
จอยรอเก็บ เคสแคสดีกว่า อยากแทงคน
มึงฟังกูซ่อมรถเลย
ต้องกินด่ากันนะครับเพราะเรา
เจเจเจ
เออ
โอเคจบละ
มันไม่ได้บัฟรุนแรงขนาดนั้น
ชนะไฟปะ
เออไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น จะใครจะมองจะเสียงดังจะแหกปากจะเลื้อนอะไรบุญใหม่แล้วแต่ผมมองว่า ยังอยู่ในเรทที่รับได้ไม่ได้บัฟที่ใจขนาดนั้นเต็มที่ก็คำว่าแบบ มีเนมบ้าสรุปกูตกลงกูมีเนมบ้าประมาณนี้ โอเคโอเคนะ
จีมีคนมาหา
ครับกำลังจับ
โอเคครับ
เฮียพี่
แก๊งเอ็กผมสีชมพู
ศูนย์อ่ะ
โอเค
พี่เจ้าเลยครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับมาไม่ทันเหรอ
ลูกชายครับ
เพิ่งมาพี่เพิ่งมาจากซ่อมไฟ
ลูกเขย
ทำไมแก๊งโจงเขาดูน้อยเลยพี่
นะพี่กำลังยืนอยู่ว่าเหมือนไม่ครบนะ
อ้าวไม่ใช่
ใช่ไหมทำไมเขาดูแบบ
ดูบางดูบางดูบาง
ลูกเขยไม่ใช่ลูกชาย
ลูกเขยก็ถ้าหนูเป็นลูกพี่เขาก็เป็น
เฮียแล้ว
เออคนมีเมียอีกแล้วเหรอกลัวจัง
ใจ
ไปเป็นรอดูตอนห่อต่อ <coughs> โจรน่าจะมาไม่เต็มไม่โจรน่าจะไม่ครบ หรือว่าครบวะ ดูบางอ่ะ ดูบางอ่ะ เพราะไฟโจรไม่นิ่มขนาดนี้ เขาน่าจะไม่ครบ น่าจะขาดมี4-5 คนเลยนะ เดาๆนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวมา ว่ากันว่าแบบ แต่ผมคิดว่าโจรมันดูบางๆไปอ่ะ ไฟโจรไม่นิ่มนะคุณดู ผมบอกเลยไม่นิ่มนะ มันเล่นเป็นอยู่นะ